ครับกลับมาให้อาหารปลาครับวัดป่ากุงครับลองเบิ่งครับว่า จะหลายส่ำใดครับจะมาพิสูจน์เบิ่งครับว่า ปลาวัดป่ากุงนี่ หลายแท้บ่ครับอ่ามาเบิ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิพิสูจน์ครับอ่าเบิ่งครับเด้อ
ครับผม
ตอนนี้ตอนนี้
เขาวัดเสริมดวงต่อชีวิต
เสริมอ่า
ให้อาหารป่า
เบิ่งครับ โอ้
อืมเด็กน้อยก่อนเด็กน้อยก่อนขึ้นมา
โอ้ เด็กน้อยบ่นี่
เด็กน้อยเด็กน้อย
อ่า
เดี๋ยวบักใหญ่มันเห็นขึ้นมาเนี่ยก็ปัวขาดเลยนี่
ลูกพี่ใหญ่แท้นี่มาเนาะ
เดี๋ยวมาลูกพี่ใหญ่มาเริ่มมาแล้ว
ใช่ลูกพี่หูแล้ววะลูกพี่ว่ามีแนวกินแล้ว
จอบอยู่จอบอยู่
<laughs> โอ้ หลายเลย
จอบอยู่
ไปลูกพี่ใหญ่ขึ้นนานขึ้นเนี่ยขึ้นบ่ได้บ่ยัก
ลูกน้องเหยียบก่อน
ลูกน้องตันแน่มาแล้ว
ใส่น้อย
ใส่ใส่ง่ายขึ้นยากดันขึ้นมายาก
มันอ้าปากจอ
เออ
อย่างเดียว
เออโอ้ย โอ้ย เอา เออเอา
ส่วนใหญ่ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกรัสเซีย
ปลาใน
ปลาในส่วนหน่อยเนาะ
ปลาในปลาตะเพียนตะเพียนมาท่านเขามาบ่กล้า
บ่
อืม
มันใหญ่ปลาดุกบ่
งานปลาดุก
อืม
มันกินอยู่ห่าง
อืม อืม
นี่ถึงมาอาจจะตาย นี่
ไป
นี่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 เห็นบ่หัวนี่
โอ้ย นี่แหละเอาเฮ็ดกินตอนนั้น
ตัวนี้ยังน้อย
บ่แซ่บข้าว ง่ายหลาย ทอดกรอบกินกับซ้อนนั่น แต่ว่าก็เลี้ยงไว้เบิ่งก็ออนซอนเนี่ยมันออนซอนซื่อดอก กับปลาหน้ามึงเนี่ยเนาะ
ตะเพียนต้องใช้อยู่ใต้
นี่เด้
อยู่ใต้อันนี้ว่า
ปลาทองมันนี่
เข้ามา
ปลาทองมีตัวเดียว วางไกลๆนี่ติอย่าให้มันมีหม่องเดียวเลยไปทางอื่นหนีไปทางอื่นโลดเออ เออทางหุ่นบ่ได้กินนี่
พวกคุณ
เออ
ตะเพียนน้อย
หล่อมันเข้ามานี่เบิดก็หนีไปทางอื่นบัดนี้ ทางอื่นกินเนี่ย อืม
เออนั่นตะเพียนเข้ามาแล้ว
โอ้ เนี่ยมันจะได้กินพวกตะเพียน พวกนี้มันกล้าเข้ามาบ่ได้ดอกเว้ยฝูงปลาดุกเนาะพุ่น
นะ
เบิ่งแน่
บัวรัวอยู่
มันสิกล้ามามึงดิ เต็มทีบอยู่ อ่อนซ่อน
บัวรัวอยู่
ปูดปูดเอ็ดเป็ดวัดป่านะครับวัดปะกุงนะครับเด้อครับผม
นี่จับเอามึงจักบาทนะ
โอ้ เนาะถ้าน้องเนาะมีมีมีเวียนมนต์แนวนี้คือสิดีเนาะเบิดเนาะ
งานแหแหกเอาบ่ขึ้นเนาะนี่
เรียกเรียกเรียกปลามาได้เนาะ ตัวนู้นอย่างเงี้ยนะคุณนะดูนะครับ ครับ บรรยากาศนะครับเด้อเพิ่นกำลังพัฒนานะครับ
อ่า
วัดป่ากุงนะครับผม อ่าสิ สอบถามจากพระอาจารย์หลวงพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสองชั้นนะครับอ่าเดินตรงไปทางพระพุทธรูปนะครับผมเฮ็ดเป็นสองชั้นนะครับผม อ่า ก็เชิญเที่ยวเชิญทองนะครับเดี๋ยวแล้วก่อนครับเพิ่นสิสมโภชนะครับงามๆเบิ่งให้เบิ่งครับอ่าสวัสดีครับ